สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำ agent กันนะฮะ มาลองดูว่า ถ้าเราลงทุนซื้อ ที โอ ที วาย Nominate มาเนี่ย มันจะคุ้มหรือเปล่านะ อันนี้ผมก็ รีเร็วๆไปเลยเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เพราะว่า วัตถุดิบมันก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ มันไม่ค่อยมีคนที่ จะขายบวกหนึ่งสักเท่าไหร่เนาะ เนี่ย แล้วราคาก็ค่อนข้างจะแรง เพราะว่า ไอตัว agent นี่แหละ มันทำให้ Nominate ราคาแพงมาก โอเค เนี่ยฮะ จะมีอย่างบางตัวเนาะที่ผมจะรับมา ผมซื้อมาจะเป็นบวกสองอย่างเจมี่วาร์ดี้นะฮะ ซื้อมาเป็นบวกสองเนี่ย ซื้อมาแค่สองตัวนี่คือ เจ็ดพัน เอ็ม นะครับ เจ็ดพัน เอ็ม แต่เราเอาบวกสองไปใช้ไม่ได้ฮะ เราต้อง มาตีให้มันแตก ให้มันกลายเป็นบวกหนึ่งก่อนนะ เราถึงจะเอาไปทำเป็นวัตถุดิบในการทำ agent ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา ทำการย่อยสลายเจมี่วาร์ดี้กันดีกว่า ยัดยัดการ์ดที่จะอยากจะทิ้งไปนะฮะ โอเค ถ้าถ้าฟุกติดขึ้นมาก็คือกำไรครับ ไม่เป็นไร แต่ว่า โอเค ก็เป็นไปอย่างที่ตั้งใจเอาไว้แล้วกันเนาะ มา ทีนี้เราก็มาดูว่าเรามีเท่าไหร่บ้าง อย่างเมื่อกี้ฮะ ซื้อมา สองตัวเนาะ เจ็ดพัน เอ็ม แต่เนี้ยเราใช้หมดสี่ตัว ทีนี้เราก็จะมีพวกไอ้ stat เก้าสิบแปดเนี่ยฮะ จะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ประมาณสองร้อยกว่าๆแต่ตั้งแต่เก้าสิบเก้าไปจนถึงหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่งอะไรเงี้ย จะแพงมากฮะ สองพันบวกบวก ขนาด สองพัน บวกนี่แบบตั้งรับกันยังไม่มีคนขายฮะ เราก็เลยต้องแบบ ซื้อ สามพันห้าร้อย มาอะไรเงี้ย โอเค ก็สรุปแล้วเราลงทุนไปประมาณ หมื่น เอ็ม นะครับ หมื่น เอ็ม เรามาลุ้นกันว่าคุ้มไหม ที่จะลงทุน แต่หลายๆคนเขาก็ คุ้มกันนะฮะ เพราะว่าอย่างเนี้ยมันมีแค่สี่ปีใช่ไหม แต่ว่าแน่นอนว่าที่ทุกคนหวังคือ เอ็ม ซี บวกหกนะครับ ถ้าได้ เอ็ม ซี บวกหกมาก็กำไรแหละ มันมากกว่า หมื่น เอ็ม แน่ๆ ถ้าส่วนมากนะ เท่าที่ผมเคย เคยเช็คราคาแล้วก็เคย ซื้อมาใช้นะครับ โอเค มา มาลุ้นกันดีกว่า การลงทุนมีความเสี่ยงนะฮะ ก็ มาลองดูกันว่า หมื่น เอ็ม ของเรา หมื่น เอ็ม จะเหลือเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเรารอแสงแป๊บนึงนะฮะ รอป้ายไฟแป๊บนึง มา วี ที อาร์ มาจบแล้วฮะ จบแล้วครับ บวกห้าลากาเซต วี ที อาร์ นะฮะ จาก หนึ่งหมื่น เอ็ม เหลือ พันห้าร้อย นะครับ โอเค สำหรับครั้งนี้ก็เจ๊งไปนะฮะ แต่ว่า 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 ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ มันจะทำ เอเจนต์ได้ใหม่ในอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวผมจะไปตั้งรับไว้ แล้วก็จะหาวัตถุดิบไว้ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นเอเจนต์กันอีกครั้งหนึ่งครับ ยังนะ ยัง ยังไม่ยอมแพ้นะครับ